พี่น้องชาวหาดใหญ่คนเขตสี่ ยี่สิบเอ็ดชุมชนเราขอฝากเนื้อฝากตัวลูกพ่อชำคนพัทลุงลูกแม่ใจแห่งอำเภอกระแสสินธุ์ศักดิ์ชายแสงเพชรสจเช่งว่าที่ผู้สมัครสจเขตสี่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไว้ในการพิจารณาของพ่อแม่พี่น้องโปรดให้กำลังใจเลือกไปสู่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาคนนี้ชัดคนนี้จริงใจคนนี้พร้อมรับใช้ประชาชนพัฒนาสร้างงานร่วมประสานให้ชุมชนหาดใหญ่เขตสี่ต้องดีกว่าเดิมศักดิ์ชายแสงเพชรศักดิ์ชายแสงเพชรสจเช่งว่าที่ผู้สมัครสจเขตสี่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ วันนี้สะเทือนเลือนลั่นดังสนั่นไปทั้งเขตสีหาดใหญ่เลยครับ กับการเปิดตัวของสจเช่งนายศักดิ์ชายแสงเพชรว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขตสี่อำเภอหาดใหญ่ คนนี้ครับสจเช่งนี่คือสจสองแผ่นดิน ที่วันนี้เปิดหัวเปิดตัวด้วยขบวนรถแห่สิบคันออกแนะนำตัวให้พี่น้องในเขตสี่อำเภอหาดใหญ่โซนหาดใหญ่ในโซนวัดโคกสมานคุณโซนเขตแปดแถวๆนี้แหละครับได้รู้จักได้เห็นตัวกันจริงๆหลังจากที่ได้ขึ้นป้ายแนะนำตัวมาแล้วนะครับ บอกเลยครับสจรอบนี้พี่น้องเขตสี่อำเภอหาดใหญ่ทั้งยี่สิบเอ็ดชุมชนได้ของดีไว้ใช้งานเลยครับสจเช่งศักดิ์ชายแสงเพชรคนนี้ของจริงเคยเป็นอดีตสจพัทลุงมาแล้วไม่ใช่สจมือใหม่นะครับ รอบนี้มาลงสจเขตสี่อำเภอหาดใหญ่มาสร้างตำนานสจสองแผ่นดินหลายคนมีคำถามในใจเอ๊ะทำไมมาลงหาดใหญ่ความจริงแล้วสจเช่งปักหลักปักฐานอยู่ที่หาดใหญ่นี่แหละครับเป็นเจ้าของกิจการลานโพรถเช่ารับฝากรถแถวสนามบินหาดใหญ่แต่ว่านับจากนี้เป็นต้นไปตั้งใจที่จะมารับใช้พี่น้องหาดใหญ่ให้เต็มตัวให้เต็มที่กันไปเลยครับสจเช่งนี่เรื่องใจหายห่วงเลยครับอย่าว่าแต่เรื่องการบ้านการเมืองที่อาสามาช่วยชาวบ้านเลยครับอันนี้ใจเกินร้อยอยู่แล้วเรื่องที่ต้องไปชนกับอิทธิพลมืดอิทธิพลเถื่อนพวกมิจฉาชีพที่เอาเปรียบชาวบ้านก็ชนผ่านมาแล้วครับถ้าใครเคยดูข่าวเรื่องแก๊งหลอกเช่ารถไปจำนำเป็นร้อยคันนี่สจเช่งคนนี้แหละครับที่เป็นคนนำทัพลุยมาแล้วจนตอนนี้ทั้งหัวทั้งหางแก๊งหลอกเช่ารถอยู่ในรางหมดแล้วครับตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ไม่มีใครกล้ามาแตะหาดใหญ่แล้วครับถูกเอาสจเช่งไปทั้งแก๊งเลยครับ ยิ่งถ้าเรื่องช่วยชาวบ้านช่วยคนดีๆนี่จิบจิบเลยครับ เพราะว่าสจเช่งคนนี้ครับนอกจากใจถึงใจกว้างแล้ว ยังกว้างขวางด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปใหญ่ใส่ใครนะครับ แต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งการเมืองระดับชาติ การเมืองระดับท้องถิ่นนี่เข้าถึงหมด มีแต่มิตรไม่มีศัตรูที่ไหนๆไปได้เพครับ ไม่เอาคนแบบนี้ แล้วจะเอาคนแบบไหนไว้ใช้งานล่ะครับ พี่น้องเขตสี่อำเภอหาดใหญ่ครับ วันนี้สจเช่งจัดรถแห่สิบคัน เอาให้พี่น้องทั้ง ยี่สิบเอ็ด ชุมชนในเขตสี่อำเภอหาดใหญ่ เห็นกันไปเลยว่าผมพร้อมแล้วกับการลงเลือกตั้งสจ ที่จะมีขึ้นในราวๆเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ ไม่นานแล้วครับ ไม่นานแล้ว ใครไม่ลงสจเช่งลง ใครไม่เดินสจเช่งเดิน ใครไม่ไปสจเช่งไปใจแลกใจกันไปเลยครับสจรอบนี้พี่น้องเขตสี่อำเภอหาดใหญ่ได้ลองของใหม่เอาสจเช่งไปใช้งานได้เลยใช้ให้เต็มที่ใช้ให้คุ้มครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงสจเช่งศักดิ์ชัยแสงเพชรว่าที่ผู้สมัครสจเขตสี่อำเภอหาดใหญ่พูดถึงความพร้อมในการลงสมัครสจสงขลารอบนี้ครับ พี่เช่งครับ ช่วยพูดถึงการลงสมัครสจเขตสี่หาดใหญ่หน่อยครับ
ครับ คือ ที่มาลงสจนะครับ พูดประเด็นแรกก่อนนะครับเพราะผม จิตใจนะมันจิตใจอาสาอยู่แล้วครับจิตใจอาสา ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ได้ทุกจังหวัดนะครับ ผมสจเช่งอดีตนะครับเป็นสจจังหวัดพัทลุง หนึ่งสมัยแต่ได้อยู่แปดปีพิเศษมาสี่ปี แล้วก็ จากจังหวัดพัทลุงก็ตอนนี้ก็คิดว่าเราเนี่ย มาต้องการจะมา สร้าง เขตสี่ตรงเนี้ยยกระดับตรงนี้ให้ขึ้นขึ้นมาหน่อยเพราะว่า ผมคิดดูแล้วก็นอนดูนั่งดูนะเขตสี่ของเราเนี่ยขาดการพัฒนา พอสมควร แล้วก็ผมคนนี้ ผมจะเข้าได้กับพี่น้องประชาชนคนเขตสี่จะชวนพี่น้องประชาชนประชาชนคนเขตสี่เนี่ยมาร่วมพัฒนาด้วยกันพร้อมด้วยท่านสท ทุกๆคนในเขตสี่นะครับผมจะประสานงานเราต้องประสานกับสทและก็ท่านนายกเทศผมคิดว่าคนคนนี้สจเช่งคนนี้สามารถประสานแล้วก็คุยกับพี่ๆน้องๆของเราสททุกคนได้และก็ร่วมกับพี่น้องประชาชนคนเขตสี่เพื่อจะพัฒนาตรงนี้ยกระดับขึ้นมาให้ อย่าเป็นลูกเลี้ยงของเขตอื่น ต้อง คือพูดยังไงพูดเอาเอาต้องการว่าให้ความเจริญยิ่งใหญ่เข้ามาในเขตนี้ก่อนเพราะประชาชนคนเมืองเนี่ย เป็นหลักอันดับแรกก็ความปลอดภัยกันก่อนครับ ผมคิดว่าเข้าไปครั้งแรกถ้าสมมติเข้าไปนะครับเอาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนในเมืองตรงนี้วงจรปิดทุกๆซอยเนี่ยที่ ทางวัดยังขาดอยู่ เราก็จะเอามาเสริมจากอบจได้เพราะอบจงบก็เยอะ งบถึงสองพันกว่าล้านต่อปี แล้วมาลงเขตสี่ปีละล้านร้อยล้านไม่ได้ มันนิดๆหน่อยๆเองครับ
ครับสจเจ้ครับช่วยช่วยบอกถึงที่มาของ คำว่าสจสองแผ่นดินหน่อยครับ
สจสองแผ่นดิน ก็ผมเป็นสจอยู่จังหวัดพัทลุงนะครับอำเภอปากพยูนผมเกิดที่ตำบลขวาลมีอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงเป็นสจอยู่ที่นั่นที่นั่น แล้วก็ออกจากตรงนั้นมาถ้าสมมติว่าได้ที่นี่นี่แหละครับคำที่ว่าสจสองแผ่นดินจะเกิดขึ้นภายในเจ็ดเดือน
นี่คือสจเช่งศักดิ์ชัยแสงเพชรสจสองแผ่นดินถึงจะยังไม่เป็นสจเขตสี่อำเภอหาดใหญ่แต่ถ้ามีเรื่องทุกข์ร้อนทุกข์ใจอะไรไปหาได้เลยครับจำชื่อจำหน้าไว้ให้ดีคนนี้สจเช่งศักดิ์ชัยแสงเพชร หาดใหญ่เขตสี่ต้องดีกว่าเดิมพัฒนาสร้างงานร่วมประสานให้ชุมชน
พัทลุงลูกแม่ใหญ่แห่งอำเภอกระแสสิน หาดใหญ่เขตสี่ต้องดีกว่าเดิมหาดใหญ่เขตสี่ต้องดีกว่า